ตระกูล ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็น ลีวาย ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ หมึกแดงจะเป็นงานของ ยู เอส เอ เก้าสิบ ตัวนี้จะเป็นหมึกแดงก้านดำ ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ สภาพยอดเยี่ยมครับผมตัวนี้
Coba lagi.
ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black รหัสผ้าศูนย์หกหกศูนย์ ยู เอส เอ เก้าสิบ ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง เก้าสิบ ยู เอส เอ ในวิดีโอสีอาจจะเพี้ยนนิดหน่อย แต่ว่าสภาพสวยครับผม ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง หินขัดทราย เป็นก้านดำ ตัวนี้จะเป็นงาน แปดสิบ ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง Super Black รหัสผ้าศูนย์หกหกศูนย์ สภาพสวยครับผม ตัวนี้ ห้าศูนย์หนึ่ง ยู เอส เอ งาน เก้าสิบ ตัวนี้จะเป็น Super Black ขนาดเอวป้าย สามสิบแปด ยาว สามสิบสอง สภาพใหม่ ห้าศูนย์หนึ่ง ป้าย อาร์ ก้านดำครับผมตัวนี้ งาน เก้าสิบ เนื้อผ้าสวย ตัวนี้จะเป็น ห้าศูนย์หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ งาน เก้าสิบ ยู เอส เอ ตัวสุดท้าย ห้าศูนย์หนึ่ง เอวป้าย สามสิบแปด ยาว สามสิบ รหัสผ้าศูนย์หกหกศูนย์ ตัวจริงสวยครับผม ตัวนี้สภาพเทียบมือหนึ่งได้ครับผม ตัวสุดท้ายแล้วครับผม อยากได้ตัวไหนสอบถามได้ครับผม